สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ มื้อนี้บ่าวบอยครับ ขวัญชัย Channel ครับผมกับเพียงเฮดินถิ่นอีสานมาเลาะเบิง เห็ดครับพี่น้องครับ มาเลาะเบิงเห็ด เผิงท่ามครับ เห็ดตับเต่าครับพี่น้อง บ่าวบอยพ้ออยู่สองดอกครับพี่น้องครับ แต่ว่าดอกบ่ทันได้ใหญ่ปานใดมาติดตามกันครับผม ได้เห็ดหยังก็เอาครับมื้อนี้ครับ ติดตามกันครับพี่น้องผม สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวบอยเห็นเห็ดสองดอกครับ พี่น้องผม พุ่มออกเลยครับพี่น้อง เห็ดพุ่มออกพุ่มออกครับ โอ้ พุ้นนะครับ ดอกนึงอยู่ข้างในครับ โอ้ อ้าย อ้าย ดอกน้อยแบบหลายอ้าย เห็ดอันเผิงอยู่ อันเห็ดเผิงอันนี้แหม เออ แบบหลายเลย บ่แม่นหมายถึงว่า มันน้อยแฮงเขาสิเอาอยู่บ่ มันน้อย พุ้นพี่น้อง สองดอกนึงครับ พุ้น แต่ว่าแกงดอก แกงดอกส่ำนี้พอดีพอดีเด้พี่น้อง พี่บักหลายดอกนึง อ้ายมาเบิ่งอ้าย เอาบ่ส่ำนี้มาเบิ่ง มาเบิ่ง พี่ครับ ดอกที่สามครับ สาม ดอกที่สี่ครับผมพี่น้อง นี่ดอกที่สี่ครับ พี่น้อง ดอกที่สี่ นี่พี่น้อง ดอกที่ห้าครับ มาเบิ่งดอกที่ห้า นี่เขามานี่ นี่พี่น้อง ดอกที่ห้า ดอกที่หกครับ หกดอก หกดอกก็พี่น้อง นี่ดอกที่ห้าครับ นี่พี่น้อง
โอ้ย เอาโลดเลย สิเอาไว้ให้
บ่ อันนี้เอาอยู่นี่ นี่ครับ ดอกนึงพี่น้อง ดอกที่เจ็ดครับ โอ้โห มึงตี้พี่น้อง นะครับ
ออกไปเบิดเลย
เป็นดอกที่แปดพี่น้อง ดอกที่แปด ดอกที่แปด ดอกที่แปดครับ นี่ นี่ นี่พี่น้อง
สวัสดีครับ ห้อยดินถิ่นอีสานครับ
นี่พี่น้อง
บ่าวยุทธนามาพร้อมน้องชายครับ บ่าวบอย
ดอกที่แปดครับ
มื้อนี้บ่ได้ไปยกสะดุ้งครับ เมื่อวานไปยกสะดุ้งก็เอาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้ว ฝากพี่น้องเมตตากดไลค์กดแชร์
ดอกที่เก้าพี่น้อง ดอกที่เก้า
ครับ มื้อนี้
ดอกที่เก้าแล้วครับ
มือยกสะดุ้งครับ เพราะว่าเจ็บมือ
เก็บกระโบมหำพี่น้อง เก็บกระโบมหำ
ก็เลยพากันมาหาเห็ดเผิ้งทามครับพี่น้องครับ
ดอกที่เก้าพี่น้อง ดอกที่เก้าครับ
บ่าวบอยมาแล้วครับ
ดอกที่เก้าพี่น้อง พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ
เผิ้งตับเต่าครับพี่น้อง
ดอกที่เก้า ดอกที่เก้าครับ โอ้ ดอกที่ 10 พี่น้อง ดอกที่ 10 พุ่นน่ะครับ ดอกที่ 10 พี่น้อง พุ่นน่ะครับ พี่น้องครับ ดอกที่ 10 ดอกที่ 10 ครับ มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง เบิ่งนำกันครับพี่น้องผม แม่นไม่ใช่ครับ แต่ว่า คันมื้ออื่นนี่แฮงสิดอกงามเนาะ จะว่าบ่
นี่ครับพี่น้อง นี่ มา ที่ไหนที่มาครับ พี่น้อง เฮ็ดป่าเฮ็ดป่าครับพี่น้อง
มาเบิ่งนำกันครับเก็บเห็ดนำกันครับผมพี่น้องครับ ฝุ่นพี่น้องดอกหนึงครับบ่าวบอยเห็นพี่หัวดินตั้งอยู่ข้างตาเลยพี่น้อง ฝุ่นครับ
ดอกงามพี่น้องครับ
ตั้งอยู่ฝุ่นพี่น้อง
ปุ่นบ่าวบอยว่า
ฝุ่นครับ
พี่ดอกนึงครับ
พี่หัวดินกำลังไปเอาครับ
เกือบเหยียบ
เกือบเหยียบพี่น้อง
กล่องขากล่องไปได้เนี่ย
นี่นะอ้ายมาเบิ่งซุ้มนี่อ้าย
เขาป่ายามใดมายามนั้นครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อ
พี่น้องครับ
ให้บ่ได้ไปหา
เอาดอกนี้ก่อนพี่น้องครับ
ไปยกไปเรื่องเอาเรื่องกินให้พี่น้องเนี่ย ถือว่าอากาศมันอบเป่าครับ ว่าที่ผมทราบมันจะออกมาเบิ่งกับหมานอีหลีครับพี่น้อง
อ้าย
ดอกที่สองดอกเอามาโลด
เอาโลดบ่
เอามาโลดมันใหญ่ดอกมันแห้ง
มันแห้งคือว่าล่ะครับผมพี่น้องเอาไว้กับดอกมันก็บ่อันนี้ปานใดครับพี่น้อง
มาตัดขากับบ่ได้ขากล้องมา
เก็บครับ เก็บพี่น้องผม
เก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ดอกนี้เขาบ่เอาเด้ เอาไว้
เอามาอีกก็ได้
นี่นั่นนี่ดอกนึงอ้ายนี่ เอาบ่นี่
เอาโลด
ดอกพวงงามครับแกงพร้อมเสียบเลยครับดอกครับ
เราต้องไปตัดขาอยู่บ้านครับ
โอ้พี่น้องผม
นี่เป็นบ่าวบอย
ดอกงามๆนะ
ดอกจุ่มๆงามเลยพี่น้อง
มาเบิ่งดอกนี้ครับอันนี้ครับพี่น้อง เบิ่งบ่าวๆสิพามาเบิ่งดอกนี้ครับ ดอกนี้บ่เอาดอกนี้ ก็บ่เอาดอก ไปให้มันไงตัวนี้กัน อุ้ยกันเขาพอดอกช่วงที่มันอันนี้คือสิคักเนาะ นี่ครับผมดอกนึงครับพี่น้องครับ โอ้ดอกแบบงามเลยพี่น้อง ขอบคุณนะครับ เบิ่งนำกันครับสิขึ้นอีกจุบ่จ้าครับผมอู้นี่เด้ครับพี่น้องสองดอก โอ้เกือบบ่เห็นพี่น้องครับ เบิ่งครับผม บ่เห็นครับเมื่อกี้ยังบ่บอยบ่เห็นอีดี พี่น้องครับผมนะครับ พี่น้อง
เดี๋ยวอีเบิดเนาะ
มันดอกน้อยๆอย่างนี้อ่ะ พี่น้อง
นั่นนะก็เอาซ้ำนั่นนะ เอาไปแกงกันเอา
ดอกงามดอกงามครับผม งามอยู่งามอยู่ครับแกง คำละดอกละดอกไปเลยพี่น้องผม เดี๋ยวฝากติดตามนี้นะครับไปลุ้นนำกันอีกครับผมพี่น้องครับมาบ่อยเห็นอยู่นี่พี่น้องผม เห็นดอกนึงครับ เห็ดพึ่งออกพี่น้องผม โอ้ผลครับดอกนึงดอกน้อยๆพี่น้อง เอาดอกนี้ครับผมพี่น้องดอกนึงดอกน้อยบ่เอาครับ น้อยแห้งครับมือรุ่นจังสีมาไหมพี่น้องผม ผู้ใดได้ก้อนกะ ให้เพิ่นเอาไปพี่น้อง คุณครับพี่น้องผม ดอกงามอยู่ครับพี่น้อง ดอกงามดอกงามอยู่ครับ ดอกงามอยู่ดอกงามอยู่ นะครับ ดอกเห็ดครับพี่น้อง มาไว้เอาดอกเดียวครับ มาไว้เอาดอกนี้ครับพี่น้อง ในชิมในดอนในดึมในดอน ดอกนี้ก็ดอกงามอุ้ยสองดอกสามดอกคุณพี่น้องครับ ดอกแบบงามพี่น้อง ครั้งแรกครั้งแรกครับเข้ามาครับผมพี่น้อง ดอกแบบงามเลยพี่น้องผม น้องครับ มาพี่ บ่ไกลดอก มาเบิ่งครับ เบิ่งครับผมพี่น้องเบิ่งดอกนี้ครับ ดอกนี้แห้งงามพี่น้องผม ผมครับ ดอกนี้แห้งงามพี่น้อง โอ้โห ดอกนี้แบบงามเลยพี่น้องครับ ฮะ พ่ออยู่บ่ เออ นี่ครับดอกนึง เบิ่งครับพี่น้อง พี่น้องครับเบิ่งครับ พุ่นพี่น้องครับ พี่น้องผมพี่น้องผมพี่น้องผม ครับ เบิ่งครับผมพี่น้อง เห็ดผึ่งท่ามเห็ดผึ่งท่ามครับพี่น้องครับ ดอกไปตามพี่น้อง ตั้งไปตัดขาครับผมพี่น้อง ดอกงามเลย ดอกงาม ดอกงามอยู่ครับผมพี่น้อง ดอกอีกดอกนึงครับ นะพี่น้องผม ดอกแบบงามเลยพี่น้อง พี่น้อง เขามีอีกดอกหนึ่งนะครับ อีกดอกหนึ่งครับผมพี่น้อง โอ้ พี่น้อง พี่น้องครับ พี่น้อง มึงเห็นดอกนี้พี่น้องผม โอ้ย ดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ป๊าดโธ่ ดอกความงามครับพี่น้อง เห็ดธรรมชาติครับผม บ่ได้ปลูก บ่ได้หยังพี่น้อง เกิดเองตามธรรมชาติครับ เกิดให้กินทุกปีครับผมพี่น้อง ฝนมายามใดขึ้นยามนั้นครับผมพี่น้อง ขอบคุณนะครับพี่น้องผม ดอกนี้แบบใหญ่เลยพี่น้อง นะครับ นี่นะครับ ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง ดอกนี้ ดอกนี้นะครับ โอ้ คันได้ดอกส่ำนี้หมดนะครับพี่น้อง บางหม่องเกิดมากะจากแห้งแน่ครับ ดอกกะสิบ่สมบูรณ์ครับ แต่ว่าดอกนี้งามอยู่ครับ ดี อยู่ใต้ทึมครับผมพี่น้องครับ นี่ครับผมพี่น้อง ตะกี้เป็นป่าเห็ดครับ เห็ดเกิดดีดีครับแถวนี้ครับ นี่พี่น้องผม เพิ่นมาเกตออกหมดครับผมพี่น้อง ครับ ตะกี้ออกหม่องนี้แล้วครับผม เห็ดเผิ้งทามครับ เห็ดเผิ้งตับเต่าครับ ออกแถวนี้ครับ ออกแบบดีเลยพี่น้อง บ่าวบอยได้อยู่นี่ทุกปีครับ สังเกตออกนะครับ เป็นคู่เป็นคู่อยู่พี่น้องผม แถวนี้ครับ ออกมาเต็มเลยพี่น้องผม อู้ นี่เด้พี่น้องผม สองดอก สองดอกครับ ปูเพิ่นอยากขึ้นครับผมพี่น้อง นั่งใส่เลยพี่น้อง บ่าวบอย สองดอกเลยพี่น้องครับ คุณนะครับพี่น้อง ปาด พี่น้องผม โชคหมาน โชคหมานแล้วครับผม มื้อนี้ครับ ตัดสินใจมาเลาะเบิ่งเห็ดครับผม มื้อนี้กับพี่ห้อยดินครับ ได้อีหลีพี่น้องผม นี่นะครับ บ่าวบอยเห็นแล้วครับ พี่น้องผม ครับ จะแม่นเพิ่นอยากขึ้นครับผมพี่น้อง ขนาดเขาเจ้าไถแล้วเด้พี่น้องผมนี่ นะครับ โอ้ ดอกงามอยู่ครับพี่น้องผม โอ้นะพี่น้อง มัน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 ครับผมพี่น้อง ดอกงาม ดอกงามครับ งามอยู่ งามอยู่ งามอยู่พี่น้องผม มันก็เกยดินขึ้นมา ถมเชื้อมันเมิดเลยพี่น้องผม เชื้อเก่า มันเคยเกิดครับ ดอกใดที่เขาเจ้ามันเกิดก่อนครับ มันเฒ่ามันก็กลายเป็นเชื้อต่อไปครับ แต่ได้ออกทุกปีครับเห็ดแถวนี้ พอได้อยากได้กินครับผมพี่น้องครับ มาเบิ่งนำกันอีกครับผมพี่น้องครับ ไปลุ้นนำกันครับผม เห็ดเผิ้งพวมออกครับพี่น้อง เห็ดกำลังออกเลยครับผม ม่วนพี่น้องครับ ม่วนครับ เห็ดเผิ้งยูคาก็กำลังออก ดอกน้อยๆ พี่น้อง แดดก็แดด ครับผมพี่น้องครับ ตามมา ตามมาครับผม แดดแน่เด้อครับพี่น้อง บ่าวบอยก็ได้แน่จ้ะครับ นี่ครับผมพี่น้อง เห็ดตับเต่าครับ เห็ดเผิ้งทามครับผมพี่น้อง ก่อนออกเมือสิได้ปาดขาออกครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อครับผมที่เข้ามาติดตามครับ ที่ได้ตื้มกันกับผมพี่ห้อยดินอยู่แล้วครับผม ครับพี่น้อง บรรยากาศครับ ในดงครับผม บรรยากาศรอบดงครับผม อ้อมนี่มีแต่ดงหมดเลยครับผม ครับ ดงใหญ่ครับผมพี่น้อง ดงเซ่ครับ ดงเซ่ ฮะ บ่ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเด้อครับผม จังใดก็อย่าลืมครับ ขอแรงเชียร์แรงใจจากพ่อแม่พี่น้องครับ เมื่อสุขุสุขคนครับผม เข้ามารับชมคลิปของบ่าวบอยแล้วก็อย่าลืมครับ กดไลค์ กดติดตามครับ กดซับสไครบ์ให้บ่าวบอยขวัญชัย Channel นี่เด้อครับผม ตลอดจนพี่ห้อยดินถิ่นอีสานครับ สองช่องอ้ายน้องครับผม เฮ็ดคลิปช่องของยูทูบครับผม ฝากติดตามนี่เด้อพี่น้องผม เดี๋ยวบ่าวบอยขอโตหาเห็ดก่อนครับ พี่น้องครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง หมดหนี้หมดสินครับผม ขอมีความสุขหลายๆ ครับ สวัสดีครับ